สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 6 เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ห้องซิก VIP อาจารย์พี่หมีตอนนี้เปิดรับสมัครนักเรียนแล้วนะครับ ในส่วนของตัวคอร์สเรียนตัวนี้ก็จะเต็มไปด้วยกลยุทธ์ที่อาจารย์พี่หมีใช้เทรด ค่าเรียนอยู่ที่ 890 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจแอดไลน์ ID ด้านล่างได้เลย VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเวลา 18 นาฬิกานี้นะครับภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะ risk off เหมือนเดิมเลยนะครับโดยในส่วนของตัวสกุลเงิน US ดอลลาร์นี้เนี่ยยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางตามติดกันมาในส่วนของตัวยูโร การที่ US ดอลลาร์อยู่ใกล้ชิดติดกันกับยูโรแบบนี้หมายถึงอะไรครับ หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย US ดอลลาร์ก็อาจจะยังไม่ได้แข็งค่าอะไรมากมายนะครับ มีในส่วนของตัวสกุลเงินหลักเนี่ยแหละ โดยเฉพาะในส่วนของตัวออสเตรเลีย GBP นิวซีแลนด์นะครับที่มีการเทขายทำกำไร แล้วก็มีการเคลื่อนไหวตามหลักของเทคนิคไปนะครับ เพราะเมื่อวานที่ผ่านมานี้เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งค่านะครับนักลงทุน ทีนี้ถามต่อว่าเอาแล้วแบบนี้สถานะตลาดเนี่ยจะฟื้นได้เมื่อไหร่คุณ ถ้าจะฟื้นได้เมื่อไหร่เนี่ยเบื้องต้นนะครับผมแนะนำนักลงทุนว่าเราจะต้องมารอดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีฟิวเจอร์สก่อน ดัชนีฟิวเจอร์สในปัจจุบันที่ผมกำลังพูดอยู่ในขณะนี้นะครับ ตัวของดาวโจนส์30 ติดลบอยู่ที่ 0.13% S&P 500 ติดลบ 0.21% ขณะที่ NASDAQ ติดลบเยอะที่สุด เพราะว่าตัวยิวพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีเริ่มฟื้นตัวนะครับ ปัจจุบัน NASDAQ ก็ติดลบอยู่ประมาณ 0.26% แต่ถ้าถามว่ายิวพันธบัตรเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคุณ แท่ง time frame 1 ชั่วโมงนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ 3 แท่งเนี่ยย่อลงมาเป็นแท่งสีแดงแล้วนะ นั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ได้สร้างแรงหนุนมากมายให้กับ US ดอลลาร์มีหนำซ้ำยังผลักดันราคาทองคำในแท่งปัจจุบันอีกด้วย แต่ราคาทองคำก็ยังคงมีแรงกดดันเหมือนกันนักทุนครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีแรงสนับสนุนให้มีการปรับตัวสูงขึ้น โดยในส่วนของตัวราคาทองคำก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบโซนเดิมนะครับที่สำนักข่าวได้ให้ไว้ที่ระดับ 1,720 และ 1,744 ครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับนักทุนต้องจับตาดูในคืนนี้กันให้ดีๆนะครับเพราะว่าตลาดอเมริกามีโอกาสสูงที่จะเปิดตัวเข้าสู่แดนลบ แต่ก็จะเป็นการลบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะเพราะว่าตัวนี้เป็นการเทขายตามเทคนิคเฉยๆครับเอาละครับนักทุนและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดนะครับประจำค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ